ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 615 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปดังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจกีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะเข้าสู่กระแสแห่งการศึกษาธรรมฟังธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นกันนะคะ เพราะเราทั้งหลายนั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าจะกระทำอะไรก็ตามมุ่งหมายหลักก็คือปรุงกุศลเพื่อก้าวไปสู่ความบริบูรณ์พร้อมแห่งอริยมรรคมีองค์8หรือพูดในองค์รวมทั้งหมดก็คือโพธิปักขิยธรรม37ประการ ค่ะกระแสแห่งกุศลธรรมที่ได้จากการฟังพระสัทธรรมนั้นหากเราสังเกตตัวเราเองนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ทิ้งช่วงไปอาจจะเกิดจากภาระทางโลกหรือความเกียจคร้านที่เห็นคุณค่าในกุศลนั้นน้อยนักไม่รู้เลยว่ากุศลแม้เพียงเล็กน้อยนั้นมีอำนาจมีความมหัศจรรย์ยิ่งใหญ่เพียงไร หากเราเข้าใจชัดว่ากิเลสอกุศลนั้นเนี่ยเกิดบ่อยแค่ไหนเพียงไรนั้นเราจะรู้คุณค่าของกุศลแม้เล็กแม้น้อยว่าช่างมหัศจรรย์เหลือเกินที่สามารถฆ่ากิเลสบาปอกุศลในใจอย่างมีกำลังความสว่างไสวแห่งกุศลอันเกิดจากการที่ได้ศึกษาฟังธรรมนั้น เป็นปัจจัยที่กำจัดความมืดมิดแห่งอวิชชาที่ปกปิดมาตลอดสังสารวัฏอันกำหนดรู้เบื้องต้นไม่ได้ ในการฟังพระสัทธรรมนั้นจึงเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เรานั้นออกจากความมืดมิดซึ่งการฟังพระสัทธรรมนั้นเป็นแค่บาทฐานอันดับแรกนะคะที่ทำให้กุศลจิตที่ประกอบด้วยปัญญารวมทั้งที่ไม่ประกอบด้วยปัญญานั้นเกิดขึ้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งการหาทางออกจากอกุศลนั้นอาศัยวิธีการที่หลากหลายนะคะแต่วิธีการหนึ่งก็คือการฟังพระสัทธรรมคราวที่แล้วก็ได้ยกตัวอย่างท่านพระอานนท์ตอนที่พระสารีบุตรปรินิพพานนะคะ ท่านเศร้าโศกแม้ตอนที่พระบรมศาสดาจะเข้าสู่การปรินิพพานนั้นท่านก็มีความเศร้าโศกอย่างยิ่งมีข้อความดังนี้ว่าท่านพระอานนท์บังเกิดความโทมนัสจนหักห้ามไม่ได้ต้องหลีกไปบรรเทาความโศกในสถานที่ใกล้เคียงกันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อไม่เห็นพระอานนท์จึงตรัสถามบรรดาภิกษุที่แวดล้อมพระองค์อยู่เมื่อทราบความแล้วมีรับสั่งให้ภิกษุรูปหนึ่งไปตามพระอานนท์แจ้งว่าพระบรมศาสดามีรับสั่งให้หา ครั้นพระอานนท์กลับมาเฝ้าแล้ว พระองค์ทรงโอวาทว่า อานนท์เธออย่าเศร้าโศกร่ำไรไปเลย เราได้บอกไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นต้องมี สิ่งใดมีปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดแล้ว ย่อมมีความทำลายไปเป็นธรรมดา ความปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลย ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์เธอได้อุปถากตถาคตมา ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันประกอบด้วยเมตตา เป็นประโยชน์เกื้อกูล หาประมาณมิได้ มาช้านาน เธอได้กระทำบุญไว้แล้ว เธอจงเร่งประกอบความเพียรเถิด จักเป็นผู้ไม่มีอาสวะโดยพลัน ความเพียรพยายามที่จะออกจากอกุศล อันเป็นความเศร้าหมองที่ท่านมีอยู่ในการที่โศกเศร้าถึงพระบรมศาสดา ผู้ทรงเป็นดวงตาของโลก จะต้องเข้าสู่การดับขันธปรินิพพาน นั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่พระองค์นั้นมีคุณค่าหาประมาณมิได้ แม้พระอานนท์ท่านเป็นพระโสดาบันนะคะ มีสติที่มั่นคงอย่างยิ่ง ยังเป็นเยี่ยงนี้ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จึงเป็นสิ่งที่ว่าเราระลึกถึงตนเอง น้อมระลึกได้หรือไม่ว่ามีธรรมะอย่างใดบ้าง ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้นมีความสะเทือนใจ จากธรรมะเหล่านั้นทำให้เรานั้นเร่งปรารภความเพียร ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในคราวที่แล้วนะคะ การจดจำหมวดธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งเอาไว้ ว่าหมวดธรรมนี้แรงบันดาลใจให้เราเข้าถึงสังเวคะ หมวดธรรมนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เข้าถึงศรัทธา หมวดธรรมนี้เป็นสิ่งกระตุ้นให้ตื่นจากอกุศลทันทีเหล่านี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้นั้น พระบรมศาสดานั้นทรงวางหมวดธรรมะต่างๆ ที่กระตุ้นให้เรานั้นได้เข้าถึงความประเสริฐนานาประการในชีวิตประจำวัน ทำไมพระองค์จึงวางหมวดธรรมที่เรารู้จักกันดีว่าอารักขกรรมฐาน หรือสัพพัตถกกรรมฐานนั่นเอง อันมีพุทธคุณ อันมีเมตตา มีกายคตาสติอันเป็นอสุภกรรมฐานและมีมรณานุสติในการที่เราทั้งหลายนั้นจะแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้นั้นในชีวิตประจำวันนั้นจะต้องมีการเจริญกุศลอย่างต่อเนื่องไม่ปล่อยให้กิเลสอกุศลรุมเร้าจนตั้งหลักไม่ได้นะคะด้วยเหตุนี้ในบางท่านนั้นเวลาจะประพฤติธรรมในที่ที่ไปเข้าคอร์สก็นั่งรอเวลาที่จะประพฤติธรรมตามเวลาที่กำหนดเช่น 8 โมงถึง 10 โมงครึ่งเหล่านี้โดยไม่เข้าใจว่าในการเจริญกุศลนั้นไม่ได้มีเวลาที่ต้องรอว่าช่วงนี้เข้ากรรมฐานช่วงนี้ออกจากกรรมฐานแล้วไม่รู้ทิศทางในการเจริญกุศลในช่วงต่างๆของชีวิตนั้นจึงเป็นเรื่องที่ว่าการจะเจริญกุศลไม่ว่าจะเป็นไปในศีลกุศลในสมถะหรือในวิปัสสนาก็ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ความเจริญได้ด้วยเหตุว่าในชีวิตประจำวันนั้นจะต้องปรุงแต่งกุศลอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องให้เกิดขึ้นไม่ใช่ว่ารอเวลากรรมฐานเท่านั้นการเข้าใจไม่ถูกต้องในนัยยะของความประพฤติที่จะก้าวไปสู่ความบริบูรณ์พร้อมแห่งการเจริญไม่ว่าจะเป็นศีลสิกขาสมาธิสิกขาหรือปัญญาสิกขานั้นกุศลจะต้องเกิดต่อเนื่องไม่เช่นนั้นพระบรมศาสดาจะไม่ทรงบัญญัติในอะไรอีกคะกรรมฐานที่เป็นไปในอิริยาบถบัพพะในอะไรอีกคะในสัมปชัญญะสี่ที่เป็นไปในอิริยาบถย่อย7หมวดนั้นก็เพื่ออะไรเพราะชีวิตทุกขั้นตอนนั้นจะต้องเป็นไปด้วยกุศลและบุคคลที่จะเจริญกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาได้นั้นเขาเหล่านั้นจะต้องมีการศึกษาที่มีความเข้าใจเป็นอย่างดีในธรรมะที่พระบรมศาสดาทรงตรัสเอาไว้หรือทรงแสดงเอาไว้นั้นเองนะคะเมื่อมีปัญญาเข้าใจแนวทางหรือทิศทางอย่างนี้นะคะก็จะทำให้เขานั้นสามารถปรุงแต่งกุศลนานาประการในชีวิตแต่ละช่วงเวลาซึ่งแน่นอนค่ะเหตุปัจจัยต่างๆในแต่ละวาระของช่วงชีวิตนั้นมีหลากหลายวิจิตรบางช่วงในช่วงเช้าตื่นขึ้นมามีความสุขปลอดโปร่งด้วยเหตุแห่งก่อนที่เราจะลุกจากเตียงเรามีความตั้งใจร่วมกันว่า เราจะต้องนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยก่อน ถ้าบางท่านมีเวลามากกว่านั้น ก็ต้องระลึกถึงกุศลศีล นั่นก็คือการสมาทานศีลกุศลบนเตียง ทำไมถึงต้องฝึกอย่างนี้ ก็ด้วยเหตุว่าความตายไม่เคยบอกเราเลยนะคะ ว่าจะตายที่ไหนอย่างไร ด้วยโรคอะไร ด้วยเหตุนี้การที่เราฝึกฝนทุกประการนะคะ ในขณะนอนก็ฝึกฝน ในขณะตื่นก่อนลุกก็ฝึกฝนกุศลให้เกิดขึ้น แต่ทีนี้ในช่วงชีวิตประจำวันนั้นเนี่ย ก็ต้องมีกุศลที่รองรับนานาประการ การอาบน้ำ การทรงผ้าสังฆาติจีวร หรือในพวกเรานั้นก็คือการใส่เสื้อผ้าต่างๆนั่นเอง ก็ต้องมีการพิจารณา การแสวงหาอาหารที่ได้มาแล้ว ก็ต้องพิจารณาในแง่ของการดับเวทนาเก่า ไม่ยังให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น เพื่อความเป็นไปได้ ในการประพฤติพรหมจรรย์ เราสังเกตอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ากุศลเหล่านี้นั่นเองนะคะ จะเป็นกุศลที่เกื้อกูลต่อการประพฤติพรหมจรรย์ที่เป็นไปในหลายๆท่านนั้น ปรารถนาที่จะเห็นการเกิดดับของรูปธรรมนามธรรม เพื่อแทงตลอดในอริยสัจสี่ให้ได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจหลักการวิธีการในการปรุงแต่งกุศลเหล่านี้ เพื่อเพิ่มพูนให้ก้าวไปสู่การประพฤติในสมถะและวิปัสสนาเหล่านั้นให้เกิดขึ้นนั้นเนี่ย จะเป็นผู้พลาดโอกาสนะคะ ทางท่านนั้นเนี่ยไม่เข้าใจว่าพระธรรมที่ตนประพฤตินั้นเป็นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ พอไปปฏิบัติก็คิดว่าตนเองนั้นเป็นผู้ทำได้ทำและเป็นผู้ได้ แท้ที่จริงได้ทำตามคำสอนเมื่อไม่เข้าถึงคุณของพระตถาคต ผู้ทรงเป็นเจ้าของบทแห่งธรรมอันประเสริฐ แล้วจะก้าวไปได้อย่างไรล่ะคะ ความเป็นผู้มีศรัทธาในพระตถาคตเจ้า ก็ไม่มีการก้าวไปสู่พระธรรมคำสอน จึงเป็นเรื่องที่คิดไม่ออกเลยว่าจะก้าวไปอย่างไร เพราะเมื่อไม่รู้จักพระตถาคตเจ้าผู้ประเสริฐ แน่นอนค่ะ การที่จะศึกษาพระธรรมตามคำสอน การที่พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่าในการที่จะปรุงกุศลให้เกิดขึ้นที่มีกำลังอย่างต่อเนื่องนั้นต้องอาศัยกุศลต่างๆที่มีปราโมทย์ซึ่งเป็นปัจจัยต่อปีติ ปีติเป็นปัจจัยต่อปัสสัทธิ ปัสสัทธิเป็นปัจจัยต่อสุข และสุขนั้นก็เป็นปัจจัยต่อสมาธิ สมาธิย่อมเป็นปัจจัยแก่การออกจากสมาธิแล้ว สามารถที่จะเข้าสู่การเจริญปัญญา รู้รูปธรรมและนามธรรมพร้อมเหตุปัจจัย และพิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นั้นก็คือที่สุดของการพิจารณาธรรมะไปตามลำดับอย่างมีขั้นตอนนั้นเอง จึงจะมีโอกาสเข้าถึงความประเสริฐคือแทงตลอดในอริยสัจสี่เข้าถึงความเป็นพระอริยะได้ นี้เมื่อไม่เข้าถึงว่าพระตถาคตเจ้าทรงตรัสพระธรรมเหล่านั้นไว้เพื่ออะไร เพื่อเกื้อกูล เรานั้นให้ออกจากอกุศลในชีวิตประจำวัน และปรุงกุศลให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องได้อย่างมีกำลังนั้นเองนะคะ กุศลทุกประการนั้นจึงจะแวดล้อมกุศลที่ประณีตที่มีกำลังมากขึ้นได้ แต่ถ้าไม่มีกุศลในชีวิตประจำวัน บางท่านนั้นก็มุ่งมั่นที่จะเจริญสมถะเพื่อก้าวไปสู่การเข้าถึงฌาน บางท่านก็มุ่งมั่นที่จะเห็นการเกิดดับ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการเกื้อกูลจากกุศลอย่างต่อเนื่องเท่านั้นค่ะ จึงจะเป็นปัจจัยปรุงแต่งอย่างมีกำลังที่จะก้าวไปสู่การเจริญไม่ว่าจะเป็นไปในสมถะหรือวิปัสสนา การกำหนดลงไปว่าขณะนี้เราจะเจริญอะไร เช่น ขณะนี้เราจะฝึกการกำหนดอิริยาบถ ขณะนี้เราจะฝึกการเจริญเมตตา ขณะนี้เราจะอาศัยการฟังให้กุศลเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ต้องกำหนดลงไปนะคะ เพราะว่าในการปฏิบัติที่ต้องใช้เวลายาวนานนั้น จะต้องมีการกำหนดประกอบลงไปไว้บ่อยๆ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเราจะต้องสังเกตให้ชัดๆเลยว่า ยิ่งใช้เวลายาวนานมากเพียงไรนะคะ ต้องมีความเพียรประกอบเข้ามา ในกุศลนั้นๆซึ่งในตอนแรกๆนั้นก็รู้สึกว่าจะพอไปได้ในการเจริญกุศลนั้นๆไม่ว่าจะจากการฟังการเจริญกรรมฐานใดๆก็ตามแต่ถ้าไม่กำหนดแล้วนะคะว่าขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่แล้วแล้วก็ช่วงระยะไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวก็จะมีสิ่งที่เป็นอะไรคะนิวรณ์ไม่ว่าจะเป็นกามฉันทานิวรณ์พยาปาทานิวรณ์ถีนามิทานิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ก็เข้ามาสู่กระแส แห่งกุศลนั้นโดยไม่รู้ตัวเลย แต่ถ้าสังเกตและหมั่นฝึกฝนอย่างมีกำลังแล้วล่ะก็สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยให้เรานั้นเห็นได้ง่ายเห็นได้เร็วเนื่องจากว่าสมาธิฐินั้นเองคอยสังเกตว่าอกุศลอย่างใดเข้ามาแล้วค่ะสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการเจริญกรรมฐานไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องรู้เลยว่านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งจะต้องมีแน่นอนเมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาไว้ก่อนอย่างนี้แล้วก็จะทำให้คอยสังเกตระแวดระวังกิเลสอกุศลนั้นก็ไม่สามารถครอบงำอย่างมีกำลังนะคะแต่ถ้าไม่กำหนดอะไรเอาไว้เลยกิเลสอกุศลก็จะเข้าครอบงำอย่างมีกำลังซึ่งยากในการที่จะควบคุมให้หยุดได้ อารักขกรรมฐานจึงเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนในชีวิตให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสลับไปสลับมาแล้วแต่เหตุปัจจัยนะคะ เป็นไปในพุทธคุณจะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลในเรื่องของศรัทธาเป็นไปในมรณานุสติก็จะเป็นเหตุแห่งความไม่ประมาทเป็นไปในเมตตาก็จะเกื้อกูลให้จิตนั้นมีความอ่อนโยนส่วนในกายคตาสตินั้นก็จะไม่มัวเมาในกามมากเกินไปกุศลธรรมเหล่านี้เองจะเป็นกำลังที่สำคัญสนับสนุนกุศลที่ประณีตเป็นไปในสมถะและวิปัสสนาให้รุ่งเรืองเพิ่มพูนได้แต่หากกุศลไม่มีกำลังเลยในชีวิตประจำวันก็ไม่มีทางที่จะก้าวไปสู่ความเพิ่มพูนไพบูลย์ของทั้งสมถะและวิปัสสนาค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ